พ่ออันนี้บ้านพ่อเล็กใช่ไหม
ครับ
ผมชื่อเต้ยนะ
ครับผม
เต้ยทำ
เมื่อวานนี่
เขาบอกแล้วใช่ไหมใช่
นี่พี่เป็นพี่ชายของคนนั้นน่ะชื่อตุ๊กอะ
จริงป่ะ
อ่า
พี่พ่อชื่อพี่ชาย
ชาย
อ่า
อ๋อโอเคครับ
ชื่อชายใช่ไหม เจอแล้วนะครับตอนนี้พี่ตุ๊กเขารู้ตัวหรือยัง
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ตัวเหรอ
เออ
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนพิกัดเขา
อยู่ชลบุรีนู้น
อยู่แถวๆไหนนอ
ชลบุรีตรงไหนของชลบุรีเนาะ
เอ๊ะ ก็ ต้องไปหาน้องผมอีก เนาะ
น้องพี่คือ
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย
พี่เจตปะ
อ่า
พี่เจตเมื่อคืนเต้ยไปหาผู้ใหญ่แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาไม่รู้ว่าเจตคนไหนหรืออะไรยังไงมันค่ำแล้วด้วยแหละพี่ชาย
อ๋อ อ๋อ เอ๊ะแต่ตอนนี้เขาอยู่บ้านเนี่ย
รอพี่ชายพาเต้ยไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับอ่า
ขอบคุณมากเลยครับว่างอยู่ใช่ไหม
วาง
โอเคขอบคุณมากเลยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่
โชคดีมากเลยนะครับที่วันนี้เจอพี่ชายของพ่อตุ๊กซึ่งแกอาสาพาเราไปหาพี่เจตกันละครับสบายละงานนี้ไม่มีหลงแน่นอน ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้